ไปทำบายศรีปากชามกัน วัสดุที่ใช้วันนี้เป็นนิ้วที่ทำมาจากริบบิ้น ส่วนใครชอบสีริบบิ้นแบบไหนก็เลือกเอาได้ตามใจชอบนะ สีของริบบิ้นมีเยอะมาก เสร็จแล้วก็เอานิ้วริบบิ้นมาขึ้นช่อทั้งหมด เก้า นิ้ว เสร็จแล้วก็ไปดัดยอด ส่วนสีของยอด ถ้าเป็นไปได้เราก็เลือกให้เป็นสีเดียวกับนิ้วของริบบิ้น เพื่อจะได้ให้บายศรีเป็นธีมเดียวกัน หรือใครจะเลือกสีให้ถูกกับโฉลกวันของเจ้าของผู้นำบายศรีไปไหว้ก็ได้นะ เสร็จแล้วเราก็มาต่อด้วยการทำกลีบแมงดากัน วิธีการทำง่ายๆ คือพับครึ่งสามเหลี่ยมแล้วนำไปประกอบ จัดเรียงลงมาแล้วเอียงมุมตาม curve ให้สวยงาม เสร็จแล้วก็ติดกลีบด้านใน ใครจะถนัดกลีบสดหรือกลีบแห้ง งานนี้ก็แล้วแต่เลยนะ แต่งานนี้ฉันขอทำกลีบแห้งก่อนละกัน เมื่อเราทำส่วนประกอบที่เรียกว่าช่ออะไหล่เอาไว้ทั้งหมดแล้ว เราก็มาเริ่มเตรียมภาชนะที่จะประกอบการทำบายศรีปากชามกันเลย ส่วนใครจะใช้ชามแบบไหน จะเป็นชามโฟม ชามกระเบื้อง หรือชามพลาสติกก็ได้ทั้งหมด เลือกเอาที่สะดวกนะ และอย่าลืมความเหมาะสมของงานที่เราจัดด้วยล่ะ เราตัดโฟมเสร็จแล้ว เราก็จะยัดโฟมลงไปในชาม ซึ่งจะใช้กาวยางเป็นตัวยึด งานนี้ต้องกดลงให้แน่นนะ เพราะชามกระเบื้องแบบนี้อาจทำให้โฟมดิ้นได้ถ้าไม่แน่นพอ โอ้ยแล้วนี่ตัวอะไรเยอะแยะเต็มไปหมด พวกเอ็งมาเล่นอะไรกันตรงนี้เต็มไปหมด คนก็จะรีบทำงานก็มาพันแข้งพันขา กัดมาเกาะมาเวาะมาแหวะงอแงงอแงงิงงงังงังเต็มไปหมด กูทำบายศรีกูก็คิดว่ากูจะได้ลูกศิษย์เลือกได้ลูกหมามาแทนเต็มไปหมด เออว่าแต่หนูจะชื่ออะไรดีเนาะ ถามแล้วยังไม่ตอบแต่มาทำตามแมวใส่อีก เรามาเอาไม่ต้องลองฐานกันก่อนดีกว่า เวลาที่ประกอบบายศรีแล้วจะได้ไม่เห็นโฟมสีขาวๆ ลองเสร็จแล้วหน้าตาก็จะประมาณนี้ หรือใครถนัดที่จะพีชใบตองก็แล้วแต่ความชอบเลยนะ เริ่มจากการประกอบช่อเก้าลงไปประจำทั้งสามทิศ เสร็จแล้วก็เสียบยอดกลวย ซึ่งงานนี้ฉันทำเป็นกลวยพีชแต่ถ้าใครคิดว่ากลวยเตี้ยไปจะนำโฟมมาลองอีกสักชั้นสองชั้นขึ้นไปก็แล้วแต่ความเหมาะสมและสวยงามเลยนะ และกลีบแมงดาที่เราทำเตรียมไว้ก็เอามาเสียบลงไปทั้งสามมุม เสร็จเป็นที่เรียบร้อย ตกแต่งอีกนิดด้วยยอดพุ่มสวยๆงานนี้เป็นยอดพุ่มธีมเหลืองเพื่อจะได้เข้ากับนิ้วของบายศรีเพื่อจะได้ดูแล้วเป็นธีมเดียวกันให้ได้อารมณ์ประมาณขาวๆเขียวๆแล้วนี่ก็คือบายศรีปากชาม เวลาไหว้อย่าลืมไหว้พร้อมกับข้าวแล้วก็ไข่ต้มและกล้วยสุกด้วยล่ะใครอยากจะได้บายศรีปากชามชนิดที่เรียกว่าพร้อมส่งถึงหน้าบ้านอารมณ์ประมาณแบบนี้เข้าไปจิ้มในตะกร้าเราได้เลยนะนำไปไหว้พระที่บ้านสิมัน work มาก